Daddy
Daddy.
แปลว่าพ่อหมดเลยครับ มาแหละแม่ล่ะ Mama
Mama, Mimi, Mother.
ไม่ใช่มาไหม Mother
Mom.
Mother
Mother,
Mama
Mama,
อะไรอีก
Mom.
Mom
Mom, Mom,
Mommy
Mommy,
สี่คำครับ Mom Mommy
Mommy,
Mama
Mama, Mimi.
Mother มีแค่สี่คำครับ โอเคไหมเอาลูกล่ะ มีอะไรบ้างลูก
ลูก ลูก
Kid
Kid.
Son
Son.
อะไรอีก
Kid son. Kid son.
อะไรอีก
Daughter.
A baby my baby
Baby, my baby.
อ่า my baby บางที baby ก็แปลว่าลูกน้องคนสุดท้ายไม่ใช่ลูก baby แปลว่าน้องคนสุดท้ายมีน้องอยู่สามสี่คนน้องสุดท้ายแล้ว baby ครับ my baby แปลว่าน้องคนสุดท้ายนะนั่น baby
Birthplace maybe
ฮะ
Baby, baby.
ฮะ
birthplace ไม่ไม่มีไม่ใช่ลุมพินีมันกาบกาบิลาบัตสู
โอ้
ลุมพินี
uh, Lumbini is a area. Uh, Kapilavastu is a city. City, city. City, uh, the, the, the king lived there. Living Kapilavastu. Lumbini birthplace, Siddhartha, Prince Siddhartha were born. He, he was born there. Lumbini. We, we study more, study more. Ah, Maya, bird in Lumbini Grove. Grove แปลว่าสวนป่า ลุมพินี ประสูติที่สวนป่าลุมพินี First word prophecy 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 คำพยากรณ์ prediction prediction what you will be who you will be what be happen a prophecy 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 mean prediction แปลว่าพยากรณ์ อย่าคิดว่าการพยากรณ์เป็นเรื่องเหลวไหลนะครับ ท่านจำไว้เลยนะ คนบางคนคิดว่าการดูดวง คือเรื่องการทาย ไม่ใช่เข้าใจผิดนะครับ ท่านเจ้าจำไว้ให้ดี หมอดูเนี่ย ถ้าหมอดูเขาดูตามตำรา ตามวันเกิดปีนี้ ปีนี้ ปีนี้ ปีนี้นะ ถ้าเขาพูดตามตำรานะ เขาไม่พูดเอาใจเรานะ ถูก แต่บางครั้งเขาก็ไปตามเรา พูดให้เราสบายใจ ใช่ไหม หมอดู จริงๆหมอดูคือสถิติครับ สถิติแบบหนึ่งที่คนโบราณเขาบันทึกไว้ คนเกิดวันนี้ ชีวิตแนวโน้มจะเป็นแบบนี้นะ เป็นสถิติครับ ความเป็นไปได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คนเกิดวันนี้ไม่ค่อยกินเส้นกับคนเกิดวันนี้ คนโบราณเขาจะทำสถิติไว้ เวลาไปทำงานร่วมกันอยู่ด้วยกัน มันไม่ค่อยกินเส้นกันครับ เป็นเป็นเรื่องจริงนะครับ มันจะมีบางคนที่มันเข้ากันไม่ได้เลยอะ โบราณเขาทำสถิติไว้จึงมาเป็นที่มาของโหราศาสตร์ครับเป็นสถิติเข้าใจไหมความเป็นไปได้ที่มันเคยเกิดมาแล้วเขาก็ทำสถิติไว้ ท่านไปดูตามนั้นแบบผมเนี่ย คนเกิดวันพฤหัส อาชีพที่เหมาะคือเป็นครูบาอาจารย์ค้าขายไม่เหมาะเลย เพราะขี้สงสารคนไม่เหมาะที่จะไปค้าขาย ครับจะค้ากำไรเยอะไปก็ไม่ได้เพราะขี้สงสารเห็นใจคนมาซื้อไง อ่าเดี๋ยวเอาวันพฤหัสก่อน <laughs> อาจารย์เกิดวันพฤหัสเป็นวันครู อาชีพเหมาะสำหรับวันครูครับเป็นคนที่ อย่างนี้ แล้วก็จะเกิดอีกที่หนึ่งแล้วก็จะไปโตอีกที่หนึ่งจะไม่ได้อยู่ที่เกิดครับกับชีวิตอาจารย์ก็เป็นแบบนั้นอาจารย์ไม่เคยได้อยู่ในที่บ้านเกิด อยู่บ้านเกิดแค่สิบกว่าปีที่เหลือไปอาจารย์ก็ไปที่อื่นไปโตที่อื่นถ้าปัจจุบันก็โตที่อื่นครับแล้วก็เรื่องอื่นจะประสบความสำเร็จแต่จะมีเรื่องเดียวที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยครับ คือเรื่องความรักจะอภัพ ครับ อภัพรักครับ ครับ ครับ เรื่องอื่นน่ะดีหมดเลยแต่เรื่องรักนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยสมหวังจะอาภัพ ครับเป็นอาภัพ เอ่อ ไม่ค่อยสมหวัง ครับไม่ค่อยสมหวังไม่ได้หมายความว่าคนเกิดวันอื่นสมหวังหมดนะไม่ใช่แต่วันข้อเสียของวันเกิดพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนแบบอาภัพรัก ครับ
แล้วก็มันก็เป็นที่
ใช่ใช่แบบบานผิดที่นะมันดอกชบาไปบานผิดที่บานผิดหมอง แล้วก็เขาก็มองไม่เห็น เห็นไหม เห็นไหมดอกชบา ใช่บานผิดที่ ออกดอกผิดหมอง เขาจึงมองไม่เห็นครับ สวยแต่มันผิดที่นะ ใช่ใช่ รู้จักดอกชบาไหม ชบานะ เขาไปออกช่อออกดอกแบบผิดที่อ่ะมันสวยจริงแต่เขาไม่เห็นน่ะ
ไม่เชยชม
มันสวยแต่ไม่มีใครเห็นน่ะ มันผิดที่ไงท่านจะต้องไปบานในที่ให้เขาเห็นไง ท่านบานผิดที่ไปบานอยู่หลังห้องน้ำก็ใช่ไหมนะไม่มีใครเห็น คนเกิดวันพฤหัสจึงอาภัพรักใช่ครับเห็นไหม อันนี้สถิติที่คนโบราณบันทึกไว้ครับ จำไว้นะดวงโหราศาสตร์คือสถิติอย่างหนึ่งครับ ไม่ใช่ความเหลวไหล ท่านศึกษาให้ดีตามนั้นแต่ท่านไปดูหมอบางทีเขาเอาใจเราใช่ไหม โอ้ปีหน้านี่ท่านปีทองว่าไป จะเจอเนื้อคู่เอาอีกแล้วว่าไปแล้ว ใช่ไหมว่าไปนู่นนะให้ความหวังอยู่เรื่อยใช่ไหมครับ ครับเราก็มีความหวังอ่ะ prophecy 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 คำทำนายครับ prediction อ่ะ อีกสิบห้านาทีพอ เราจะ ให้ถามทั่วๆไปครับ อ่ะคำสุดท้ายยโสธรา เขามีชื่อทั้งหมดสามชื่อครับ มีอะไรบ้างครับ เรียนพุทธประวัติมายโสธราหรือพิมพาพิมพาเป็นชื่อหนึ่งยโสธราก็ชื่อหนึ่งคนเดียวกันอีกชื่อหนึ่งคืออะไรครับ ไม่ใช่ โกปาครับ เขามีอยู่สามชื่อ ยโสธรา ชื่อที่สองพิมพาชื่อที่สามคือโกปา ครับ ทำไมพระอาจารย์รู้พระอาจารย์อ่านหนังสือเยอะครับพระอาจารย์อ่านภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วย ภาษาไทยไม่มีครับภาษาอังกฤษเขาจะอธิบายว่า she has three name uh, Pimpa Yasodhara and Gopa เขามีสามชื่อแต่โกปาพวกเราไม่ได้ยินใช่ไหม อ่านหนังสือเยอะๆครับ พอแล้วอีกสิบห้านาที ยังไม่ถ่ายครับให้ถามครับให้ถามอ่ะนิมนต์ครับถามอะไรก็ได้ครับ
สถิติวันอังคารผมนะครับ
โอ้ย หมายถึง ดวงใช่ไหม
ครับสถิติ
สถิตินะครับอ่าโอเคโอเคโอ้ได้ได้วิวได้ อ่าพระอาจารย์อ่ะจะไม่ค่อยจำวันเกิดของคนวันอื่นครับ คือจะไม่ช่วยจะไม่ช่วยไปรับรู้ ชะตากรรมของคนอื่นครับจะรู้แต่ชะตากรรมตัวเองครับ ศึกษา ศึกษาเปรียบเทียบศึกษาเปรียบเทียบตำรานี้ตำรานี้ส่วนใหญ่ตรงกันครับ เราก็จะได้ไม่ประมาทในชีวิตว่าอะไรที่เราทำได้ดีอะไรเราทำได้ไม่ดีเราจะได้เลือกสิ่งที่เหมาะกับเรา ใช่ไหมครับเรารู้แล้วเราก็เลือกอะไรที่เหมาะกับเรา แบบอาชีพค้าขายสำหรับพระอาจารย์ไม่เหมาะครับเพราะเป็นคนขี้สงสารคน ฮะ ผมเกิดวันที่สิบห้า ของผมเนี่ยห้าห้าหมดเลยครับผมไม่เข้าใจชีวิตเหมือนกัน เกิดวันพฤหัส ก็ห้า เกิดวันที่ สิบห้าพศสองพันห้าร้อยสิบห้าก็เลยเป็นห้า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 หมดเลย
เลขท้ายบัตรประชาชนอาจารย์
เลขท้ายจำไม่ได้ จำไม่ได้ อ่านั่งให้เรียบร้อยครับนั่งให้เรียบร้อยอ่ะถามถ้าไม่ถามพระอาจารย์ถามเองพระอาจารย์จะถามเองคนไหนตอบได้ตอบนะครับ คนไหนตอบได้อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเลยนะคนไหนตอบได้ตอบนะครับตอบได้สาม อันนี้ หมดเวลาเรียนทันทีครับอ่า หนึ่ง heart work by heart work by heart heart หัวใจ สอง mind ใจไม่ใช่หัวครับ mind ใจสาม soul สามคำนี้ ต่างกันอย่างไรครับ soul mind heart ต่างไงครับ heart heart my heart big big very big heart mind soul จิตวิญญาณสามคำนี้ มันต้องการต่างกัน heart ก่อน heart มันต้องการอะไรครับ heart มันต้องการอะไร heart heart ต้องการอะไร
ต้องการความรัก
Love heart ต้องการ love โอเคจบแล้วเฉลยไปแล้ว You take care you take care of my heart my heart ผมต้องการอะไร Love ต้องการให้คนมารักมาดูแลโอเคไหม Heart you take care of my heart my heart now is not good my heart need want love you take care of my heart you give me love love me heart ต้องการ love ความรักจบหาจบต่อไป my my ต้องการอะไรครับ my แปลว่าใจ จิตใจ my ต้องการอะไร ความหมายมันใกล้ๆกันแต่มันต้องการไม่เหมือนกัน อะไรครับ my my ต้องการ success my ต้องการความสำเร็จครับ Success heart want love mind want success ต้องการความสำเร็จสุดท้าย soul ต้องการอะไรครับ soul จิตวิญญาณต้องการอะไร Work for work for in America work for work for peace peace สันติภาพความสงบ จิตวิญญาณเราต้องการความสงบ peace P E A C E peace work for peace อยู่อเมริกาเดินเพื่อสันติภาพโอ้โหคนต้อนรับมากเลยครับ เป็นอันนั้นเลยครับ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมันมีคนอยู่หลายสัญชาติ หลายเผ่าพันธุ์ทั่ว เอเชียยุโรป